พระครูปัญญาวัฒนกิจ ท่านได้นิมิตดลจิตด้วยเทวา จึงรวมพลังก่อตั้งสร้างมา ถวายเป็นพุทธบูชา
สังโฆโหตุสมโควะ ขอความสมัครสมานสามัคคี ความมีน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ความรักใคร่กันความห่วงใยกัน จงมีแก่พี่น้องศรัทธาสาธุชน ชาวไทยเราทั้งประเทศ
สองมือพนมก้มกราบเจดี
นับจากวันนี้ อีกไม่กี่ชั่วโมง
ย์ วัดมะเกลือใหม่แห่งนี้
ก็จะถึงเวลาที่สำคัญ
นามว่าเจดีย์ศรีพุทธบู
ก็คือ
งาม
เทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
สมเด็จท่านทรงให้มา
ซึ่งการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
เจดีย์ศรีพุทธบูชา สวยงามล้ำค่า
ก็แสดงว่า
มาขอ
ปีเก่ากำลังจะผ่านไป ปีใหม่ก็กำลังจะเข้ามา ปีเก่าที่กำลังจะผ่านไปนี้ การดำเนินชีวิตของเราก็มีทั้งสุข มีทั้งทุกข์ มีทั้งดีใจ มีทั้งเสียใจมีทั้งสมหวังมีทั้งผิดหวัง ก็คลุกเคล้ากันไปอย่างนี้
ชาวมะเกลือใหม่รวมใจก่อสร้าง
ไม่มีใครเลยที่จะมีความสุขตลอดทั้งปี
สถานที่ตั้งอยู่ในวัด
แล้วก็ไม่มีใครเลยที่จะมีความทุกข์
มะเกลือวัด มะเกลือใหม่ สวยงามล้ำเหลือ
ตลอดทั้งปี
คนเอื้อเฟื้อ
ความสุขความทุกข์ก็จะ
ร่วมแรง
คลุกเคล้ากันไปอย่างนี้เรียกว่าเป็นรสชาติของชีวิต ในการดำเนินชีวิตของเรา
พระครูปัญญาวัฒนากิจ
อยากจะให้ท่านทั้งหลายได้ถือคติอย่างนี้ว่า
ท่านได้นิมิตดลจิตด้วยเท
ในรอบปีที่ผ่านมา
วาจึงรวมพลังก่อตั้งสร้างมา
ความทุกข์ที่เราได้รับ
ถวายเป็นพุทธบูชาเชิญท่านมาเที่ยว
ก็ถือว่าเป็นบทเรียน เป็นการที่จะเสริมกำลังใจของเราให้เกิดความเข้มแข็ง ส่วนความสุข ในปีที่ผ่านมา
ชั้นที่หนึ่งเชิญมากราบ
เราก็อย่าหลงระเริงติดในความสุข ก็ให้ถือว่า ความสุขก็เป็นชั่วครั้งชั่วคราว เหมือนกับคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็คือเกิดขึ้น
ชั้นที่หนึ่งเชิญมากราบกราน ประดิษฐานสมเด็จองค์ปฐมมหาจักรพรรดิ
ตั้งอยู่ดับไป ฉะนั้นปีเก่าที่จะผ่านไปนี้ก็ขอให้ท่านทั้งหลายได้ทบทวน
ชักชวนชม ท่านจะ ได้ดังใจ
การดำเนินชีวิตของเราให้ดี ปีใหม่ที่จะเข้ามา 2567 ซึ่งเป็นปีใหม่ ถ้าพูดถึงชีวิตเราก็จะเพิ่มขึ้นอีกปีหนึ่ง ในปี 2567 นี้ชีวิตของเราก็จะต้องดำเนินการต่อดำเนินชีวิตต่อ เราก็ขอให้ท่านทั้งหลาย ได้ตั้งอกตั้งใจ ในการประกอบสัมมาอาชีพ ในการ หาเลี้ยงตัวเองหาเลี้ยงครอบครัว ด้วยความสุจริต ฉะนั้นเพื่อความเป็นสิริมงคล ในรอบปี 2567 ที่จะถึงนี้ วัดมะเกลือใหม่ตำบลมะเกลือใหม่อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา ก็จะมีงานใหญ่ ที่ เป็นงานที่ยังไม่เคยเกิดขึ้นในพื้นที่ของอำเภอสูงเนิน ก็คืองาน ยกยอดฉัตร ของเจดีย์ศรีพุทธบูชา ซึ่งการก่อการสร้าง เจดีย์ศรีพุทธบูชานั้น ก็ได้ดำเนินการมาประมาณ 60% ที่แล้วเสร็จไป ก็ยังเหลืออยู่ประมาณสัก 40% แต่ว่า คณะเจ้าภาพผู้เป็นเจ้าภาพยอดฉัตร ก็อยากจะ สร้างบารมีสร้างบุญ อยากจะประกอบพิธีในการยกฉัตร ทางวัดจึงได้กำหนดเป็นวันที่ 26 พฤษภาคม 2567 ที่จะถึงนี้ ฉะนั้นขอให้ พี่น้องศรัทธาสาธุชน ได้ตั้งอกตั้งใจเมื่อถึงวันนั้น ก็ขอให้มาร่วมในพิธี ในการยกฉัตร เพื่อเป็นการสร้างความเป็นสิริมงคล ถวายเป็นพุทธบูชา ไว้ในพระพุทธศาสนาของเรา ฉะนั้นในช่วงปีใหม่นี้ทางอาตมาภาพ ไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่จะตอบแทน ในน้ำใจของพี่น้องศรัทธาสาธุชน ที่ได้ช่วยอุปถัมภ์ค้ำชู ในการก่อการสร้างในการพัฒนาวัดมาโดยตลอด โดยเฉพาะการก่อสร้างเจดีย์ศรีพุทธบูชา พี่น้องญาติโยมก็ให้การสนับสนุนส่งเสริมแสดงน้ำใจ ช่วยเหลือส่วนนั้นส่วนนี้ จนกระทั่งเป็นรูปเป็นร่าง การดำเนินการก่อสร้างมา ได้ประมาณ 60% อย่างที่ท่านทั้งหลาย ได้เห็นปรากฏอยู่ในขณะนี้ ฉะนั้นในช่วงปีใหม่ที่จะมานี้ หรือการดำเนินชีวิตในปี 2567 นี้ อาตมาภาพก็ขอ ตั้งกัลยาณจิต อาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย โดยเฉพาะ เดชานุภาพของพระบรมสารีริกธาตุ ที่ได้รับประทานจาก สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก บารมีธรรมของหลวงพ่อพุทธมงคลจุมพลพิชิตมาร ที่เป็นพระพุทธรูปเป็นพระประธานเก่าแก่ของที่วัด อายุ 200 กว่าปี บารมีธรรมของสมเด็จองค์ปฐมพระมหาจักรพรรดิ ที่ประดิษฐานอยู่ณที่เจดีย์ จงประทานพรให้ทุกท่าน อยู่ร่มเย็นเป็นสุข เจริญได้อายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนาสารสมบัติ ท่านทั้งหลาย มีความ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา มีลูกมีหลานก็ขอให้มีลูกมีหลานที่ว่านอนสอนง่าย เป็นลูกเป็นหลานที่มีความกตัญญูกตเวทิตาธรรม มีพ่อมีแม่ก็ขอให้พ่อแม่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทร ของลูกของหลาน ให้ความอบอุ่นแก่ลูกแก่หลาน ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทอง มีข้าวมีของมีเงินมีทองเรียกว่าเงินไหลกอง ทองไหลมาจับจ่ายในการใช้ชีวิต ให้เสริมความเป็นความสุข ได้รับความสุขตลอดปี 2567 แล้วก็ตลอดไป ด้วยกันทุกท่าน ทุกคนเทอญ
ชั้นที่หนึ่งเชิญมากราบกราน ชั้นที่หนึ่งเชิญมากราบกรานประดิษฐานสมเด็จองค์ปฐมมหาจักรพรรดิเด่นชัดชวนชมท่านจะสุขสม ได้ดังใจ ดล ชั้นที่สองนั้นมีพระคู่บ้าน ประดิษฐานหลวงพ่อพุทธมงคล หลวงพ่อพุทธมงคล ชุมพลพิชิตมาร ขอเชิญลูกหลานมากราบไหว้ขอพร ชั้นที่สามนามชั้นเจดีย์ บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ และสิ่งสำคัญคืออรหันตธาตุ และอัตตธาตุของครูบาอาจารย์ พี่น้องทั้งหลายเชิญร่วมสร้างบุญ ช่วยกันอุดหนุนร่วมทุนสร้างทาน จะได้สำเร็จขอเชิญร่วมกัน เพื่อเป็นสมบัติให้ลูกให้หลาน ขอเชิญบริจาคทานร่วมกันสร้างเจดีย์ ชั้นที่หนึ่งเชิญมากราบกราน ชั้นที่หนึ่งเชิญมากราบกราน ประดิษฐานสมเด็จองค์ปฐม มหาจักรพรรดิเด่นชัดชวนชม ท่านจะสุขสมได้ดังใจดล ชั้นที่สองนั้นมีพระคู่บ้าน ประดิษฐานหลวงพ่อพุทธมงคล หลวงพ่อพุทธมงคล ชุมพลพิชิตมาร ขอเชิญลูกหลานมากราบไหว้ขอพร ชั้นที่สามนามชั้นเจดีย์ บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ และสิ่งสำคัญคืออรหันตธาตุ และอัตตธาตุของครูบาอาจารย์ พี่น้องทั้งหลายเชิญร่วมสร้างบุญ ช่วยกันอุดหนุนร่วมทุนสร้างทาน จะได้สำเร็จขอเชิญร่วมกัน เพื่อเป็นสมบัติให้ลูกให้หลาน ขอเชิญบริจาคทานร่วมกันสร้างเจดีย์